สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ วันนี้เราสองคนอยู่เป็นเพื่อนคุณค่ะ แป๋วค่ะ
ค่ะ พิชกิกีนะคะสิบเอ็ดโมงครึ่งแบบนี้มาตรงเวลาเลยวันนี้นะคะ เราสองคนก็คือแน่นอนว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นวันเด็กพี่แป๋ว
ค่ะ ใช
พอเป็นวันเด็กปุ๊บรายการก็เลยเลือกเราสองคนมาทำรายการวันนี้เลย
่
เพราะว่า
ค่ะ
หน้าเราเด็กค่ะ
ส่วนฉันเนี่ยในอดีตเคยเด็ก ปัจจุบันแก่พอสมควร
มีความฝันวัยเด็กไหมพี่แป๋ว
มี
ฝันว่าอะไรแม่
ฉันฝันหลายอย่าง
หรอ
ฉันมีความฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส มีความฝันอยากเป็นดาราและฝันมากมาย
เออ
ไม่ได้เป็นสักอย่าง แต่ไม่เป็นไรค่ะน้องๆ คนทุกคนมีสิทธิ์ฝันนึกออกปะเออ
ใช่นะคะอยากบอกน้องๆทุกคนนะคะ อย่างพี่เองก็เคยฝันนะคะว่าวันหนึ่งอยากจะมาเป็นพิธีกรในเอนเตอร์เทนวันนี้ได้มาเป็นแล้วนะคะ
ดีใจด้วยฝันทำเป็นจริง
<laughs> เออพูดถึงวันเด็กมันจะมีคำขวัญนะพี่แป๋ว
อ่า ใช่ใช่ใช
ล่าสุด่มันมีคำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะที่ท่านให้มานะคะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนะคะ
และนอกจากคำขวัญแล้วนะคะ เราก็เลยมีสกู๊ปพิเศษด้วยนะคะ ซึ่งเรามอบหน้าที่ให้กับน้องฝนนันทกาพาไปคุยกับทายาทคนบันเทิงที่ทั้งหล่อทั้งเก่งและมีความสามารถรอบด้านดีกรีแชมป์โลกอีกด้วย
อืม
พาคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันเด็กแห่งชาติทั้งทีนะคะ วันนี้เรามีนัดค่ะกับหนุ่มหล่อเท่แล้วก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลกด้วย อยู่ตรงนู้นเขารอเราอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะอย่ารอช้าไปหาเขาดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสเอ้า เดี๋ยวก่อนนะ พี่เปิ้ล
อันนี้อ๋อออก้าครับ <laughs> นั่นเยาวชนใช่ไหม
ใช่เพราะวันนี้วันเด็กไงพี่เปิ้ล
อ๋อถ้าเยาวชนวันเด็กนะฮะก็ต้องคนนี้เลยฮะออก้าครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะออก้า วันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้มาซ้อมเหรอคะ
ใช่ครับ มาซ้อม
ค่ะนี่ก็แสดงว่าวินัยต่างๆ แผนการซ้อมต่างๆ คือก้าเป็นคนออกแบบเองหมดเลย
ครับ
หลายคนนะน้องที่เขาดูอยู่อะค่ะ เขาก็เห็นก้าเป็นแบบไอดอล ก้าอยากจะฝากกำลังใจหรือแรงบันดาลใจอะไรให้
ก็ถ้าชอบก็ทำเต็มที่ครับ ก็ซ้อมไปเยอะ ๆ เดี๋ยวก็เก่งครับ
พ่อให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็ ก็แบบถ้าได้ก็จะให้แบบของ ของรางวัล อะไรอย่างงี้อะครับ
เป็นนักบาสโรงเรียนด้วยฮะ
ก็เล่นที่โรงเรียน แล้วก็ครูก็เห็น ก็เขาก็ชวนไปอยู่ในทีม ก็ชนะหมดเลยครับ
นี่ พูดถึงเจตสกีเนี่ย ได้แชมป์แชมป์โลกด้วยนะ ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม ได้แชมป์โลกถึงสองสมัย พ่อเป็นไงบ้างภูมิใจไหมคะ
อย่างน้อยวันนี้เนี่ยเขาทำให้ให้คนคนทั้งโลกนะฮะได้รู้จักว่าเด็กอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้เนี่ยคือคนไทย
ค่ะ
แค่นี้ก็คือความภาคภูมิใจแล้ว
ค่ะ เป็นไงบ้างคะลูกชายคนนี้
โอ้ยโอเค
อืม
คือตามวัยค่ะ
ตามวัยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้วางแผนอะไรเยอะตามวัยที่อายุเขาเพิ่งสิบสองขวบ
ค่ะ
อาชีพหลักจริงๆก็คือเรียนหนังสือค่ะ ถ้าถามแม่คือให้เรียนหนังสืออาชีพรองก็คือนี่คือเจ็ตสกีคืองานอดิเรก
ค่ะ
ออกกำลังกายวัยกำลังสูงอ่ะให้สูงใหญ่ไปก่อน
อืม ให้ร่างกายแข็งแรงเนาะ
จะได้แชมป์จะได้อะไรไม่ไม่ใส่ใจตรงนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ที่หนึ่งนั่นคือกำไรของเขา
อ่ะจริงๆแล้ววันเด็กปีนี้ก้าได้รับรางวัลด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ปีนี้วันที่สิบสี่นี้เดี๋ยวไปรับรางวัลเยาวชนอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เยาวชนดีเด่น เดี๋ยวพี่ฝนต้อง
นะ
ค่ะ
ซ้อนออก้า
จริงเหรอ
อ้าวรับปากแล้วนะ
จริงลำ ลำนี้แรงมากก้าจับหน่อยลูก
รับปากแล้ว
มาวันเด็กเราต้องแบบ inner child เราอย่าทิ้งความเป็นเด็กในตัวเองคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆก็อยู่กับออก้าแชมป์โลกของเราทั้งทีนะคะก็
เอา ลองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งดูกับออก้า
ต้องกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับออก้าเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมให้กำลังใจฝนด้วยนะคะ
อ่าฮะ
Five minutes later.
วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนกูดเพื่อนเกตนะคะ แล้ววันนี้พี่ฝนก็ขอย้อนวัยเป็นวัยเด็กนะคะ เป็นเพื่อนกูดเพื่อนเกตได้ไหม
ได้
เออได้ไหมคะโอเค
ครับ ได้ครับ
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราลงแบบเจ็ตสกีกับเพื่อนก้าดีกว่าค่ะเป็นกำลังใจให้ฝนด้วย
แต่ตัวเงินตัวทองเยอะมาก
อุ้ยถือว่าเป็น
แต่มันดำน้ำเก่ง
โอ้เพราะฉะนั้นพี่ฝนห้ามจมใช่ปะใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเรือจมไปแล้วหนึ่งครั้ง
หรอ <laughs> แต่ละคำ
ออก้าตามแผน
ตาม
<laughs> อ่ะไป
มาพ่อให้อุ้ยอุ้ยยังไงอะ
ยังไม่ทันเริ่มเลยคุณคุณเดี๋ยว
ไม่แล้วพี่ฝนว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะ
อ้าวอุ้ยทำไมเส้นเลือดขึ้นนะทำไมเส้นเลือดปูดขนาดนี้เธอเดี๋ยวเธอเธอเธอดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเส้นเลือดปูดเส้นเลือดปูด
กา ความดัน ความดันขึ้นพ่อ
ไมเกรนไมเกรนเว้ยไมเกรน
พ่อความดันขึ้นแล้วตอนเนี้ย
เกาะเกาะอะไร
จับไหล่ออก้าเลย เออ
เออเกาะเกาะเสื้อเกาะอะไร
พ่ออวยพรให้ให้ให้ลูกฝนด้วย
เออจงไปดีครับ
โอ้ยมันเป็นประสบการณ์ใหม่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากจิรู้ สั่นพ่อขออนุญาตนั่งก่อน <laughs> ไม่
เมื่อกี้ลงหน้า
น้ำน้ำตาไหลวะ
ทำไมหน้าซีดล่ะคะ
หน้าซีดแล้วใช่ไหมเอาจริง ฝนเป็นคนกลัวน้ำ
โอ้
เออแต่วันนี้
โห ถือว่ากล้า
ด้วยความที่เราอะมั่นใจในตัวกล้าแล้วก็
ฮะ
พี่เปิ้ลแล้วก็ทีมงานทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วแบบเออเลยก็เลยกล้าลงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลงไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่แบบดีมากๆแล้วหลังจากนี้ก็คือแบบทำให้ความกลัวน้ำของฝนแบบน่าจะน้อยลง
อ่าเขาเรียก phobia phobia มันจะหายไปถ้าได้ลอง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ถูก
วันเด็กปีนี้อ่ะพ่อในฐานะกล้านะคะก็แบบเอ่อเป็นเหมือนกับเยาวชนดีเด่นละกำลังจะได้รับรางวัลแล้วด้วยนะแล้วก็แบบเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนในเรื่องของแบบกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ย
ฮะ อืม
พ่อในฐานะตัวแทนคุณพ่อแล้วกันฝากถึงแบบคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านแล้วกันค่ะ
เด็กเนี่ยมีความฝันมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่เรา หน้าที่ของผู้ใหญ่เนี่ยก็คือต้อง ต้องประคองความฝันเขาแล้วก็สนับสนุนความฝันเขาอย่าไปเป็นฆาตกรความฝันของเด็กๆเมื่อนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยจะใช้ความฝันของเขาเติบโตขึ้นมาแบบมีชีวิตนะฮะนั่นหมายความว่าประเทศชาติจะพัฒนาได้จากความฝันของเด็กๆที่ผู้ใหญ่เนี่ยแหละไม่ไปตัดตอนความฝันเขาเท่านั้นเองฮะ
วันเด็กปีนี้นะคะก็ขอให้มีความสุขกันทุกครอบครัวเลยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันเหมือนกับบ้านศิลาชัยแบบนี้นะคะสนุกมากๆค่ะพี่เปิ้ลขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ save พี่
นี่อันนี้ก็คือตัวอย่างเหมือนกันนะพี่แป๋วเห็นไหมว่า
เออ
จริงๆแรงสนับสนุนของคนรอบข้างก็สำคัญเหมือนกันนะที่จะทำฝันให้แบบของเด็กเขาเป็นจริงอะนะ
อืม นะเข้าใจได้แต่ว่าเมื่อกี้ฉันขำน้ำฝนอะ
อื ม จริงสงสารมากเมื่อกี้ยังยืนคุยพี่แป๋วว่าทำไมทีมงานพาคุณนันทกาไปลำบากขนาดนั้นคะ
<laughs> ใช่ทำไมไม่เอาน้องเด็กๆไปแล้วนั่งแบบโหตัวหดตัวคู้คอหดอยู่ข้างหลังอะขำสุดๆแต่รอบหน้าเอาป้าไปแล้วกันแล้วก็เตรียมนี่เลยปอเต็กตึงมารอฉัน
เออ <laughs> โรงพยาบาลเดี๋ยวเราหาโรงพยาบาลประสานงานเอาไว้รอป้าเลยนะคะ
เออ เออรอบหน้าเป็นฉันแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆสู้ตายค่ะเออ
เอออะแต่ถ้าพูดถึงวงการพูดไปเรื่อยคนหนึ่งเลยไม่ได้มีแค่พี่กิ๊กกี้คนเดียวนะคะ
<laughs>
มีน้องหนึ่งคนที่เขาเรียกว่าตอนนี้ขึ้นแฮชแท็กเทรนด์ Twitter มันหลายรอบมากก็คือพีพีพูดไปเรื่อยพี่แป๋ว
เธอแต่ว่ามีหนึ่งสิ่งที่น้องเขาไม่ได้พูดไปเรื่อยเลยนะยาคือจะบอกว่าผู้ว่ากทมคุณชัชชาติเนี่ยเขาออกมาเผยที่มาคำขวัญวันเด็กค่ะคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
ที่ผู้ว่ากทมเขามอบให้จำได้ไหมคือคำว่าอะไรเปลี่ยนนิสัยเดิ
อ่า เปลี่ยนนิสัยเดิม
ม
เริ่มนิสัยใหม่ชีวิตออกแบบได้สู่เป้าหมายที่เป็นเรา
เริ่มนิสัย เอายื่นหน้าดู เออ รู้ไหมประโยคนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากคำอวยพรปีใหม่ของพีพีบนเวทีเขาดาวเมื่อวันสิ้นปีที่ผ่านมานะจ๊ะ
อ่าถูกต้องก็คือวันนั้นเนี่ยนะคะพีพีกับบิวกิ้นเนี่ยเขารับงานคืนเขาดาวนะแล้วก็ท่านผู้ว่าเนี่ยไปร่วมงานนี้ด้วยนะคะแล้วก็เขามีการพูดบนเวทีนะอวยพรปีใหม่กับแฟนๆว่าพี่ขอให้ทุกคนมีแฟนใหม่แล้วเขาอธิบายต่อว่าแฟนใหม่เนี่ยไม่ใช่แฟนคนใหม่นะแต่เป็นการ
อ่า เออ เออ
แฟนคนเดิมที่ดีขึ้นแล้วก็คนที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็คือนิสัยดีขึ้นเหมือนเราได้แฟนใหม่
เออ อ่าน้องเขาก็พูดดีนะคะก็ด้วยประโยคดังกล่าวคุณผู้ชมก็ประกาศเป็นแรงบันดาลใจดัง
นะคะ อืม
<laughs> เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ว่ากทมเนี่ยเอามาขยายเป็นความคิดในคำขวัญวันเด็กอะค่ะ
ค่ะ นั่นไงก็เลยกลายเป็นคำขวัญนะหลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยจะไปว่าพีพีพูดไปเรื่อยไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วนะคะ
เออเมื่อคืนนี้นะคะพีชกีกีก็ไปเจอกับน้องพีพีแล้วก็บิวกิ้นนี่แหละทั้งคู่เลยนะคะเขาก็บอกว่าโหดีใจมากนะพีพีบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากไม่คิดเหมือนกันว่าผู้ว่าเนี่ยจะเอาไปตั้งหรือไปเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ว่านะคะ
อืม อือหืออือหือ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอถามพีพีว่าเป็นยังไงพอผู้ว่าเขาเอาเนี้ยไปแล้ววันนั้นเราพูดอะไรไปพีพีบอกหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
<laughs> ว่าหนูพูดอะไรไป
<laughs> เออแต่ก็ยืนยันนะว่าถึงจำไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นคนพูดไปเรื่อยอะทุกๆครั้งที่พูดตั้งใจตลอดเลย
เออ ใช
เอ่อแล้วแต่อะไรนะที่ที่ถามว่า
นะคะ อืม
แล้วบิวกินเป็นคนใหม่หรือเปล่า
ใช่ หนูก็เลยถามให้แปลว่าอ้าวแล้วพี่พีพีตอนเนี้ยแล้วบิวกิ้นก็เป็นคนใหม่ย่างปีใหม่แล้วอะไรเงี้ยพีพีเราเลยบอกว่าบิวกิ้นน่ะคนเก่าค่ะหนูก็เลยแบบอ่ายังไงคนเก่าคือยังไงอะไรเงี้ยแต่เขาก็ขยายความว่าหมายถึงว่าคนเก่าแต่ว่านิสัยดีขึ้นอะไรดีขึ้นแบบนี้
เออ เออ เออจ้า เออ
นะคะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันเด็กใช่ไหมพี่แป๋ว
ใช่จ้า
เราก็ต้องถามนิดนึงเพราะว่าบิวกิ้นกับพีพีอ่ะถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเขาก็เป็นเรียกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จเนาะจากความชอบแล้วก็ความฝันของตัวเองเหมือนกัน
คือ เขาก็เป็นไอดอลของเด็กรุ่นใหม่แหละจะว่าไปอ่ะเออ
อ่า ถูกต้องคราวนี้ก็เลยถามว่าเอ๊ะอยากจะฝากอะไรบอกถึงน้องๆไหมนะคะบิวกิ้นแล้วก็พีพีก็บอกว่าก็บอกน้องๆทุกคนเลยว่าวัยเด็กเนี่ยมันเป็นวัยที่แบบแห่งการเรียนรู้อะแล้วก็อยากได้ลองทำอะไรผิดลองถูกบ้างอะไรเงี้ยแต่เป็นตัวของตัวเองแล้วพยายามแบบว่าเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะพอเราโตขึ้นมาเราจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แล้ว
อืม อ่ะอันนี้เขาก็พูดถูกไม่ใช่แค่เขานะเราก็เหมือนกัน
อืม ถูก
เนาะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยเธอรู้หรือเปล่าเขายังงงอะไรอะเธอมีสิ่งที่สูญเสียแล้วเรียกมันไม่กลับอะไรยังไงหรือเปล่า
ถูกอ่ะ ไม่ค่ะ อายุค่ะ มันแก่ขึ้นทุกวันเลย
<laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณโลกใบนี้ที่มีโบท็อกซ์สวัสดี
<laughs> เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่งของขวัญปีใหม่พี่แป๋ว
เออ เออไอ้ที่งงงงอนงอนเรื่องของขวัญเป็นไง
ก็คือมีการถามไงว่าเออปีใหม่ที่ผ่านมามีการให้ของขวัญกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทะเลาะกันโชว์ต่อหน้าสื่อแต่ว่าพีพีเขามีการเคลมนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูให้แล้วนะ
อ่าอ่า อืมจ้า
บิวกิ้นได้รับแล้วแต่บิวกิ้นไม่รู้ตัวหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาทะเลาะหรือง้องอนอะไรกันยังไงกลางวงสัมภาษณ์ไปดูกันค่ะ
อ่ะ
ยังไม่เห็นได้เลย
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน รู้ได้ไงว่าไม่มี
ให้ไปแล้ว
ปีใหม่เหรอ
ให้รวมไปแล้วในนั้นมีเจ็ดชิ้น
นี่ให้ระหว่างปีมีมาแตกชิ้นให้ตามเทศกาลด้วยนะ ให้ให้ให้ตอนรับปริญญานะ มีบอกให้มันเจ็ดชิ้นอีกสามชิ้นให้มาแบ่งมาปีใหม่อีกเหรอ
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
ขอให้มีแฟนใหม่
เออก็คือหมายความอย่างนั้นแหละครับผมก็หมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอะเป็นคนใหม่เป็นคนแบบเป็นแฟนใหม่ที่น่ารักขึ้นอะไรอย่างงี้
อ่าแล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
น่ารักอยู่แล้วดีใจนะครับที่ที่แบบเหมือนคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจไปสร้างคำขวัญวันเด็กด้วยอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆครับไม่คิดเหมือนกันตกใจครับแล้วก็
ตกใจไง
เฮ้ย ตกใจแล้วก็ดีใจครับดีใจมากกว่าไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอดทุกอย่างผ่านการคิดมาแล้ว
คือผมว่าพีพีเขาก็เป็นเป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของผมด้วยวัยเด็กเป็นวัยที่สำหรับผมนะมันจะมีความสนุกในแบบของมันอะไรเงี้ยอยากให้เด็กๆทุกคนไปลองทำอะไรที่อยากทำไป explore ไปสนุกกับชีวิตให้ได้มากที่สุดเพราะเราเติบโตขึ้นเราจะรู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรที่พอเติบโตมาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว
อ่า
พูดได้ดีค่ะตบมือให้กับพีพี
อ่า
รักข้างดังเพราะคนตี
มีเลโก้
เป็นคนดีเพราะมีเธอ
แหม
ก็ไม่รู้ว่าคุณพีพีเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงหรือยัง
นะจ๊ะ
นะคะยังไงก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะคะสามารถใช้แฮชแท็กพีพีพูดไปเรื่อยได้อยู่นะคะเพราะจู่ๆก็ระฆังดังเพราะคนตี
เนาะ เออ
อะไรก็ไม่รู้
อยู่ๆก็นี่เมื่อกี้ยืนเมาส์กันหลังกล้องคุณผู้ชมบอกว่าปกติแล้วบางทีสัมภาษณ์ดารานะบางคนก็ถามคำตอบคำเจอคู่นี้นะข่าวเหนื่อยแย่งกันตอบ
เออ เออ เหนื่อย แย่งกันตอบนักข่าวเนี่ยเวลาไปทำข่าวนะสัมภาษณ์นะก็คือแย่งกันถามอยู่แล้วนะ
เออ
แต่ดาราแย่งกันตอบอีกบางทีก็ไม่รู้จะเลือกคำตอบใครเหมือนกันไงพี่แป๋วอันนี้
เนาะแต่แต่คนดูเพลินเลยนะดูสองคนนะคุยกันจุงจริงจุงจริงเงี้ย
คนดูเพลิน เออก็ไม่มี dead air น่ารักดีนะฮะเอออ่ะ
เอออ่าว่ากันด้วยความน่ารักด
ถูกีต้องงานเดียวกันเลยเราไปเจออีกหนึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาเพิ่ง
เออ จ้ะ
landing เครื่องกลับมาจากแดนกิมจิหรือว่าประเทศเกาหลี
เออ
เพราะว่ามันมีเรื่องมีราวไงสำหรับโอบโอบนิธิพี่แป๋วขา
กับน้องปรางกัญญ์ณรัณ
ถูกต้อง
คุณผู้ชมเชื่อเรื่องน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนหรือไม่
อ่านี่
ฉันว่ากร่อนแล้วดูจากคู่นี้แล้วอะ
ถูกไหมล่ะใครไม่เชื่อมันเกิดขึ้นจริงนะคะเพราะว่าอะไรฮะล่าสุดเนี่ยคนไปต้องชื่นชมชาวเน็ตนะ
เออ จ้ะ
ชาวเน็ตเขาไปจับผิดเขาไม่ได้จับผิดหรอกเขาไปเปรียบเทียบรูปกันอะคือโอบเนี่ยก็อยู่เกาหลีปรางเนี่ยก็อยู่เกาหลีแต่ไม่มีรูปคู่กันนะคะ
เออ อะดูฉากเอา
เออแต่ดูฉากว่าไปสถานที่เดียวกันเที่ยวที่เดียวกันถ่ายรูปมุมคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
อ่า อืม เออ เราก็เลยพอสันนิษฐานได้อย่างแรงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะนะว่า
เราฟันธงไปเลย
เออว่าว่าเขาก็ต้องไปด้วยกันแหละ
ด้วยกันแน่ๆไปเที่ยวเขาดาวไปคืนปีใหม่ด้วยกันแน่ๆซึ่ง
เออ อ่ะแล้วได้ถามไหมล่ะ
ถามสิคุณแม่ไม่ถามไม่ได้
เออ
โอบก็เลยบอกว่าอะไรรู้ไหมจริงค่ะ confirm ว่าไปด้วยกันจริงแต่ว่าไม่ได้ชวนแค่ปางคนเดียวนะพยายามชวนเพื่อนมาหลายคนแล้วจะเป็นเจเจต้าเหนิงพีพีบิวกิ้นเนี่ยก็ชวนแล้ว
<laughs> เออ เออ คือชวนแล้วเขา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 ไม่ไปอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาติดงานกันหมดเลยเขาไม่สะดวกเดินทางกันหมดเลยก็เลย
จ้า
อ่ะชวนปรางหน่อยแล้วกันเออแล้วรู้สึกว่าปรางไป
เออ เออ
เออเพราะปรางบอกว่าเพื่อนเนี่ยกำลังจะไปที่เกาหลีพอดีในช่วงเดียวกันเลยนะคะก็เลย
จ้า
ส่วนโอบเนี่ยเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วก็เลยอาต่างคนก็เลยต่างไปเที่ยวด้วยกันเลยที่เกาหลีนี่
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลน่ารักนะคะ ว่าแบบอีกคนนึงก็เป็นคนชอบถ่ายรูป ก็เลยจะต้องมีคนที่ขี้ขี้ขี้โพสอะ
อืม อ่าจะเป็นใครล่ะคะก็ต้องฝ่ายหญิงไหม
ไปให้เราไปด้วยเออ
ก็ต้องเป็นสาวปรางชอบโพสต์ซึ่งฝีมือการลงรูปของปรางเนี่ยจะเห็นรูปไหมสวยมากนะ
อะไร ลงล็อก แล้วดูของอีกคนหนึ่ง
ใช่
<laughs> รู้เลย
ซึ่งโอบบอกว่าโอบนี่แหละทำหน้าที่เป็นช่างภาพให้กับปรางด้วยเพราะว่าเขาอยากจะโชว์ศักยภาพเพราะว่าก่อนอันเนี้ยถ่ายแต่รูปวิวรูปสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปคนเท่าไหร่พอมีนางแบบของตัวเองนะอันนี้วงเล็บขีดเส้นใต้ไปก่อนคุณผู้ชมมีนางแบบของตัวเองก็คือ
เออ เออ จ้า ว่า ของตัวเอง
ปรางไงเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยได้เออได้โชว์ศักยภาพว่าเออฉันถ่ายรูปสวยนะ
อ้าวไม่ แล้วเธอได้ถามเขาหรือเปล่าแล้วยังไงอะตกลงความสัมพันธ์เนี่ยไอ้ที่พวกเราก็พากันเนี่ยจับจิ้นจะตายแล้วเชียร์กันจะตายแล้วเนี่ย
อ่ะ ถูกไหม เราเชียร์กันมานานมากปากแข่งกันมานานมาก
เออ
สรุปเมื่อคืนนี้
อืม
ทีมข่าวของเราแล้วก็มวลมวลหมู่คณะนักข่าวของเราเนี่ยได้ร่วมมือแท็กทีมกัน
<laughs>
และขยี้โอบสุดความสามารถคุณผู้ชมสรุปตอนนี้คือโอบเขาสารภาพแล้วว่าพูดง่ายๆเลยนะกำลังจีบปางอยู่ค่ะ
เออ เออ
เออ
โอเค เราไม่ได้ลุ้นกันฟรีๆแล้วทุกคนไม่เสียแรงลุ้นละ
ใช่ เพราะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกว่าจีบก็ไม่ถูกนะที่ผ่านมาเขาไม่ได้บอกว่าไม่จีบก็ถูกแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจเป็นแบบว่าจีบแบบไม่จีบ
อาจา
เป็นเพลงของปรางเขาไงชื่อเพลงไงพี่แป๋ว
รย์ อืม เทคนิคจ้ะ
เออแต่มันชอบตรงประเด็นไหนรู้ป่ะ
เด็กเด็กเด็ก
คนโสดเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องแบบอุดหูไว้ก่อนก็ได้นะเพราะโอบอะหลังจะบอกว่าก็จีบแบบไม่จีบไงพี่
เอะ
รู้ตัวยังอะ
โอ้
อ๋อ
ย
แล้วยังไงคนโสดก็คือตายกันไปทั้งประเทศเลยนะคะ
ใช่ คือน้องปรางนั่งอยู่ก็คงจะแบบ อุ๊ปส์
เออ
อืม
เนี่ยอะก็ไม่รู้ยังไงนะคะแต่ว่าสถานะตอนนี้เนี่ยก็คือเขาบอกเดี๋ยวรอพร้อมก่อนถ้าพร้อมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะมาประกาศเองด้วยตัวเองเลยนะคะโอบว่างี้อะไปฟังเสียงสัมภาษณ์โอบกันค่ะ
จ้า จ้า
ก็จีบแบบไม่จีบไง
ยังไงอะ
ก็เพลงเขาไงจีบแบบไม่จีบไงแล้วตอนนี้รู้ตัวยังอ่ะ มีโอกาสได้ไปใช่ไหมโอก็เลยแบบว่าอ่ะชวนหน่อยละกัน
แล้วเพื่อนเยอะแยะไม่ชวนทำไมต้องชวนปรางอ่ะ
อ้าวเพื่อนเราชวนนะเราชวนเพื่อนเยอะแยะเลยก็บอกว่าเออไปเกาหลีไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เพื่อนเขาอยู่เกาหลีพอดีมีคนไปเกาหลีเยอะแยะเลย
อ่า
เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราอาสานำเที่ยวเอง หมวกใบเดียวกันนะครับคราวที่แล้วเขาเป็นคนพูดใช่ไหมว่าเขาซื้อก่อน
อ่า
รอบนี้ผมซื้อก่อนแล้วผมใส่ก่อนเลยไม่ใช่หมวกใบเดียวกัน
ไม่ได้ตั้งใจใส่คู่กันใช่ไหมพี่โอ
ไม่ไม่ได้ใส่คู่กันครับ
บังเอิญเหรอ
ไม่บังเอิญคือมันมีความชอบคล้ายๆกัน
มันพัฒนาไหม
เอายิงตรงเลยเหรอ
เออตรงเลย
อยู่ในสถานะที่แบบว่ากำลังพัฒนาอยู่ หมายถึงพัฒนาก็คือเราไม่อยากเร่งรีบอะไรเราก็คือเหมือนกับว่าพยายามศึกษากันแล้วก็พยายามแบบว่าเรียนรู้อะไรที่แบบว่าเราไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็พยายามทำให้มันแบบว่าดีขึ้นคือโอบเป็นคนที่คบใครครับไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบเรามองหาใครเราไม่ได้มองแค่ว่าคนที่แบบสองสามปีเลิกอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนที่มอง
อนาคต
มองอนาคตเราอยากจะมั่นใจกับคนคนนี้หรือว่ามั่นใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราให้ได้นานที่สุดเราถึงจะยืนยันสถานะได้กองเชียร์นี่ก็คือเป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรแรงขับเคลื่อนสำคัญ
อ๋อ ไม่เอาจริงใจเธอมันไปแล้วหรือเปล่าแล้วเธอเอาตรงนี้เป็นข้ออ้าง
ไม่ไม่จริงๆแล้วปกติก็คืออย่างที่โอบบอกนะว่าเราเราตอนที่เราทำงานร่วมกันเราแทบจะไม่มีแบบว่าคือเราเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆคือพอมาวันหนึ่งอ่ะคือเหมือนกับทุกคนชงกันเข้มสุดๆเลยจริงๆแล้วโอบว่าเขาน่าจะรับรู้ได้แหละโอบก็รับรู้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
เรารับรู้อะไรได้
เรารับรู้ได้ว่ามันเป็นมวลความรู้สึกดีๆใช่ศึกษากันนะ
นี่เห็นไหมโอ้โหเชียร์กันเหนื่อยมากเรียกว่าคุ้มค่าแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนและกองเชียร์ค่ะ
เย้ เห็นไหมคะต่อไปเดี๋ยวเราจะรอว่าเราจะเชียร์คู่ใดต่อไป
เออ นะคะเรียกว่า
อืม
ไม่ไม่ละความพยายามยังไงตำนานมันจะต้องเกิดอ่ายังไงก็ขอให้คู่นี้แบบรักกันแบบว่าเรียกว่ารีบๆไม่ต้องรีบรักแต่ว่าขอให้รักกันนานๆละกัน
<laughs> นะจ๊ะ
เออนะคะ
และต่อไปเป็นข่าวดีสำหรับคอเพลงลูกทุ่งเลยนะคะคุณผู้ชมคะปีนี้ครบรอบเจ็ดปีที่บทเพลงลูกทุ่งอยู่คู่สังคมไทยเจ็ดรอบ
จ้ะ อ่า
ไม่ไม่ใช่เจ็ดปีนะเขาเรียกว่าเจ็ดรอบเออ
ใช่เจ็ดรอบพี่แป๋ว ที่เป็นแบบบทเพลงลูกทุ่งเนี่ยอยู่คู่สังคมไทยแล้วก็ช่วยสะท้อนวิถีชีวิตนะความเป็นอยู่ของผู้คนในสังคม
ค่ะ
แล้วก็ทั้งยังเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์นะคะแล้วก็สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานด้วยค่ะ
ดังนั้นทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์รวมถึงคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในคอนเสิร์ต แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทยค่ะ
ใช่แล้วนะคะที่มีการรวบรวมนะคะนักร้องระดับตำนานไว้กว่าร้อยชีวิตเลยนะคุณผู้ชมอาทิ คุณชายเมืองสิงห์นะคะแม่ผ่องนะคะผ่องศรีวรนุชนะคะครูสลาคุณวุฒิแม่ขวัญจิตศรีประจันนะคะสุรชัยสมบัติเจริญทศพลหิมพานต์นะคะสดใสรุ่งโพทองยิ่งยงยอดบัวงามและอีกมากมายนะคะมาขับกล่อมบทเพลงลูกทุ่งอันไพเราะในความทรงจำถึงเจ็ดสิบบทเพลงเลยค่ะพี่แป๋ว
ค่ะ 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 โอ้โหไม่แค่นั้นคุณผู้ชมขาตระการตาด้วยทัพหางเครื่องแดนเซอร์สุดอลังการเวทีแสงสีเสียงมาเต็มรูปแบบเลยแล้วงานจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่
อืม
สิบสี่ มกราคมนี้นะคะ
อ่า
ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยและพวกเราก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ด้วยทางช่องเก้ากดสามสิบเวลาสี่ทุ่มคะ
ค่ะ สี่ทุ่มตรงนั่นเองนะคะก็เรียก่ว่าพิกกี้ไปตั้งแต่วันที่ เอ่อเรียกว่าแถลงข่าวนะ แล้วก็เนี่ยวันเนี้ยที่อาชายมนต์สิงห์มาร้องเพลงอะก็ไปด้วยนะคะ ต้องบอกว่างานเนี้ยเข้าชมฟรีนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ทางผู้จัดงานเองก็บอกเองว่าให้สามารถไปที่หน้างานได้นะ เพราะว่าถ้าใครไม่มีบัตรเนี่ยก็สามารถไปดูได้เขาจะมีจอด้านหน้าให้ดูด้วย หรือว่าจะติดตาติดตามทางหน้าจอช่องเก้ากดสามสิบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
นะคะ คอนเสิร์ต แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทยคุณผู้ชมคะสามารถรับชมการถ่ายทอดได้ทางช่องเก้ากดสามสิบเวลา สี่ทุ่มค่ะรับชมได้ทั่วประเทศเลย
อ่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วย เอ็ม วี เพลง Perfectly Perfect ของ The Boy Way นั่นเองนะคะ คืนนี้ สองทุ่มครึ่งกลับมาเจอกันใหม่กับ
จ้า
Nine Entertain Night Live นะคะ
ครับ
ที่ช่องเก้ากดสามสิบ นะคะ
เราทั้งคู่ลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ